ครับวันนี้แบงค์จะพามาดู ซี แอล เอ ปี สองพันสิบห้า และปี สองพันสิบเจ็ด ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ครับสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบห้า โฉมก่อน facelift ก็คือโฉมแรก สังเกตที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้ ครับ และนี่คือ ซี แอล เอ ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม facelift แล้ว ไฟหน้าก็จะมีการเปลี่ยนโฉมใหม่เป็นแบบนี้ ครับ และไฟท้ายของ ซี แอล เอ ปี สองพันสิบห้า โฉมก่อน facelift ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ครับผม และไฟท้ายของ ซี แอล เอ ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม facelift แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ภายในนะครับ ข้อแตกต่างของปี สองพันสิบห้า ก็จะเป็นจอที่เล็กกว่าแบบนี้ครับผม สำหรับภายในของ ซี แอล เอ ปี สองพันสิบเจ็ด หรือโฉม facelift แล้ว สังเกตที่หน้าจอ หน้าจอจะเป็นตัวใหม่และใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ และนี่คือความแตกต่างของ ซี แอล เอ ทั้งโฉมก่อนเปลี่ยนโฉมและโฉมที่ facelift แล้วนะครับ